เมื่อเคลมไม่ได้นะครับกรุงไทยแอกซ่ามีช่องทางทบทวนผลพิจารณาอย่างไรบ้างนะครับปอมาเล่าให้ฟังครับกรุงไทยแอกซ่าเนี่ยเปิดโอกาสให้เรายื่นโต้แย้งผลพิจารณาทุกอย่างเลยนะครับทั้งเรื่องง่ายๆหรือเรื่องยากๆเนี่ยแต่เราต้องไปหาสาเหตุให้เจอนะครับซึ่งการหาสาเหตุเนี่ยเราสามารถติดต่อ call center ได้นะครับอย่างที่บอกทุกๆคลิปนะครับ call center เราเนี่ยคือให้ข้อมูลละเอียดมากหรือว่าติดต่อผ่านตัวแทนด้วยก็ได้นะครับซึ่งเขาก็ให้ข้อมูลได้เช่นกันนะครับก็เราต้องไปดูก่อนนะครับการที่เคลมไม่ได้เนี่ยมันมาจากสาเหตุอะไรที่ปอเจอบ่อยๆเลยคือเอกสารไม่ครบขาดเอกสารบางอย่างนะครับเช่นแบบมีใบเสร็จมาแต่ว่าใบเสร็จมันเขียนแบบราคาเหมาใช่ปะหรือว่าเป็นการเคสเคลมซับซ้อนยากๆนะครับหรือการไปสืบเจอประวัติบางอย่างที่เป็นมาก่อนทำประกันอันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆต้องหาสาเหตุให้ได้ก่อนว่าเขาปฏิเสธเคลมเพราะอะไรแล้วเราก็ไปแก้สาเหตุนั้นๆคือถ้ามันข้อมูลถูกต้องเนี่ยยังไงเขาก็ปล่อยเคลมนะครับและกรุงไทยแอกซ่านะครับยื่นโต้แย้งผลการพิจารณาได้ตลอดครับจนกว่าที่คุณมีหลักฐานที่ชัดเจนกว่าที่ประกันมีเนี่ยเขารับฟังหมดเลยนะครับหากเพื่อนๆนะคะติดข้อสงสัยในการเคลมใดๆก็ตามนะครับติดต่อสอบถามปอได้ทุกช่องทางครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ